สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับซุป เอ็ม พี อีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอบอกก่อนเลยว่าขอแต่งตัวไม่สุภาพนิดนึง เพราะว่าวันนี้นะคะก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วก็เป็นเวลาแห่งการออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจหลังจากที่เราได้เรียนมาทั้งวันนะคะ ซึ่งหนูก็มีภารกิจมาแนะนำสถานที่ที่น่าสนใจให้เพื่อนได้เอ่อรับชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับ สถานที่แห่งนี้มองไปเห็นดอกกันภัยสวยเด่นเป็นสง่าก็คืออาคารศูนย์การเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลหรือว่า MLC นั่นเองค่ะ ทุกๆวันที่เราได้ผ่านเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆทุกคนได้เดินเข้ามาในอาคารแห่งนี้เนี่ย ส่วนมากก็จะมาซื้อหนังสือมารับประทานอาหารกัน ซึ่งก็เป็นกิจวัตรประจำวันของพวกเรานะคะ แต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าข้างบนอาคารแห่งนี้เนี่ยยังมีห้องยังมีชมรมยังมีสถานที่ที่น่าสนใจ ยังมีสถานที่ให้เราได้ใช้ประโยชน์อีกมากมาย วันนี้นุกก็มาอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าชั้นสองเนี่ยมีสถานที่อะไรบ้าง เมื่อเพื่อนออกจากลิฟต์มาแล้วก็มองมาทางซ้ายนะคะ ก็จะเจอสถานที่แห่งนี้นั่นคือ True Coffee นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ให้บริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi แต่ว่าวันนี้มันปิดซะแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนอยากจะมาใช้บริการอินเทอร์เน็ตกันเนี่ย ก็มาได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ จากบริเวณหน้าลิฟต์เมื่อกี้นะคะ เมื่อเราออกลิฟต์มาแล้วเดินเลี้ยวมาทางขวามือ ลงบันไดมานิดนึงก็จะเจอร้านเจฟโคสติ๊กค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หอเกียรติยศแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่ใช้จัดนิทรรศการของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เวลาเปิดทำการก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชั้นสามของ MLC ค่ะ ในชั้นสามนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกองกิจการนักศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ภาษา ฟิตเนส ห้องปิงปอง แล้วก็ห้องสควอชค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าห้องสควอชค่ะ สควอชนะคะก็เป็นกีฬาที่คล้ายๆกับเทนนิสนะคะก็แต่ว่าลูกเนี่ยจะมีขนาดเล็กไม้ก็จะมีขนาดเล็กกว่า แต่ว่า อย่าถามนะคะว่าเล่นเป็นไหมเพราะว่าเล่นไม่เป็นค่ะ ลองดูเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่อยู่ข้างในที่เขาเล่นกันนะคะ ก็เป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่สามารถเรียกเหงื่อให้กับเราได้ ถัดจากห้องสควอชนะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้องฟิตเนสค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนี่ยใส่ชุดเอ่อกีฬาแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ ซึ่งก่อนที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะเข้ามาใช้บริการฟิตเนสเนี่ยก็ต้องแลกบัตรนักศึกษาบริเวณข้างหน้าห้องก่อนนะคะ ถัดมาจากห้องฟิตเนสเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้อง table tennis หรือว่าห้องปิงปองนั่นเอง เพื่อนๆลองสังเกตสถานที่โดยรอบนะคะ ก็จะมีโต๊ะปิงปองอยู่หลายโต๊ะเพื่อให้บริการเอ่อกับเพื่อนๆทุกคนอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็กฎกติกาก็เหมือนกับห้องเมื่อกี้ก็คือเพื่อนๆคนไหนที่จะเข้ามาใช้สถานที่แห่งนี้ก็ต้องแลกบัตรนักศึกษา แล้วก็ไม้ปิงปองกับลูกปิงปองเนี่ยก็สามารถยืมได้จากข้างหน้าห้องค่ะ และคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายสำหรับพวกเราแล้วนะคะ ยังไงก่อนที่จะจากเพื่อนๆไปเนี่ยขอฝากไว้ว่า มหาวิทยาลัยมหิดลเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของพวกเรา ถ้าเรายังไม่รู้จักบ้านของเราดีพอ และเราจะอยู่ในบ้านของเราอย่างมีความสุขได้อย่างไร อย่าลืมนะคะว่าอยู่ที่ไหนจะต้องใช้ที่นั่นให้ถูกต้อง หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะได้อะไรไม่มากก็น้อยจากการติดติดตามชมคลิปวิดีโอของพวกเรานะคะ แล้ววันนี้พวกเราทั้ง สี่ คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ